สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตการใช้โปรแกรม SmartBiz สามหกหก ซึ่งเป็นโปรแกรมบันทึกรายการค้าทางเว็บไซต์ จัดทำโดยนางสาวปรมาภรณ์ แปะสุแสงจันทร์ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์เก้าเก้าแปดห้า คลิปนี้จะเป็นการพิมพ์รายงานวิเคราะห์การขายและวิเคราะห์อายุลูกหนี้ ซึ่งอาจารย์ให้เลือกแสดงสองรายงานค่ะ คลิปนี้นะคะจะต้องเข้าไปดูที่ Order to Cash ค่ะ หรือว่าระบบขาย จะเป็นรายงานวิเคราะห์ มีทั้งหมดมีหลายรายงานมากค่ะ แต่ในที่นี้นะคะ เราจะเลือกที่ รายงานยอดขายรวมราคาสินค้าและบริการ ณ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ ตกลง รหัสตั้งแต่สินค้า พี หนึ่ง ไปจนถึง ไปจนถึง พี สิบเอ็ด นะคะ สร้างไฟล์ค่ะ ก็จะเห็นว่ารายงานยอดขายสินค้าและบริการ มีวันที่อะไรบ้าง เครื่องอะไรบ้างที่เราได้ขายออกไปนะคะ ก็จะมีทั้งราคาขายและต้นทุน แล้วก็จะแสดงอัตรากำไรขั้นต้นค่ะ ซึ่งเราจะได้กำไรขั้นต้นที่ สองหมื่น กว่าบาท ในการต่อไป เราจะมาต่อที่รายงานวิเคราะห์อายุลูกหนี้ค่ะ ซึ่งจะมีทั้งแบบละเอียดและแบบสรุป เราลองคลิกดูที่แบบละเอียดนะคะ เปลี่ยนเป็นงวดกุมภาพันธ์ สร้างไฟล์ได้เลยค่ะ ตกลงค่ะ เราจะเห็นว่ามีลูกหนี้สามรายการนะคะ ลูกหนี้ก็จะมีอายุลูกหนี้ค่ะ เท่าไหร่บ้าง ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นอายุลูกหนี้ที่อยู่ในไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ เราสามารถดาวน์โหลดได้เป็นการเสร็จสิ้นการวิเคราะห์รายการขายและวิเคราะห์อายุลูกหนี้ค่ะ